สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องของ Standard C150 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยาก เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ปุ่มกลางนี่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บ ถ้ามาเจอโหมดนี้นะครับก็คือ M3 ก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory ช่องที่ 3 นะครับ เราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับ เราต้องออกจากโหมดนี้ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอีกนิดหนึ่ง อันนี้มันมีทั้งหมด 20 ช่องนะครับโดยปรับเลือกช่องตรงนี้นะครับเนี่ย3นี่ครับ นี่ครับ 20 ถ้ามาเจอช่องที่ 9 นะครับ ถ้ามาเป็น M อย่างนี้นะครับ M0 นี่ก็คือช่องที่ 10 นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเครื่องหมายลบอยู่บน M นะครับสังเกตนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือช่อง 11 12 เห็นไหมครับได้ 20 ช่องนะครับเรามาเข้าโหมดของเรานะครับทีนี้เวลาจะบันทึกต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ โดยกด V ทับ M แบบนี้นะครับให้ M มันหายปุ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้ก็กดความถี่ได้เลยครับ กดความถี่ได้เลยส่วน 165 415 นะครับให้กดอย่างนี้นะครับ 165 ก็ให้กดเลข 5 เลยนะครับ เลข 5 เลยเนี่ย165 แล้วก็ 4 1 4 1 เสร็จแล้วให้ปรับตรง knob ตรงนี้ครับอันนี้มัน 41 ปรับ knob นี้ปุ๊บมันจะเป็น 50 เห็นไหมครับ ก็คือ415 ถ้า 165 410 ก็ไม่ต้องปรับนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือ 410 เลยนะครับพอเข้าใจนะครับ อันนี้เป็น 415 เสร็จแล้วนะครับวิธีบันทึกนะครับวิธีบันทึกนะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันตัวนี้แช่ไว้แล้วก็กด V ทับ M นะครับกดทำพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกกดฟังก์ชันแช่ไว้และกด V ทับ M ครับปุ๊บมันจะขึ้น M แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาไว้ช่องไหนผมสมมุติจะเอาไว้ช่องที่ 1 นะครับ ให้กดเลข 1 ไปเลยครับปุ๊บนี่ก็คือเรียบร้อยเห็นไหมครับช่องที่1เดี๋ยวออกมาดูมันเป็นแบบนี้เข้ามาดูช่อง Memory กด V ทับ M มันจะขึ้น M1 เห็นไหมครับทีนี้การใส่ความถี่นะครับเดี๋ยวออกจาก V ทับ M ก่อนนะครับ ถ้าเราจะไป 14 เห็นไหมครับถ้าเราจะไป 15 15 นะครับ ให้กดแบบนี้นะครับ กด 0 นะครับกด 0กด 0นี่ครับ อันนี้มัน 1 มัน 16 ถ้าเราจะปรับอย่างนี้มันจะนานนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะมา 14 นี่โอ้โห มันจะนานเห็นไหมอันนี้มันอยู่ 16ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด 0 นะครับ 0เลข 0ปึ๊บปึ๊บพอ 0 0 แบบนี้เสร็จนะครับ ให้กดปรับนับตัวนี้ลงมาปุ๊บเห็นไหมครับ ก็กด 0 ใหม่ครับ อันนี้มัน 15 แล้วก็กด 0 ใหม่ครับ 0 0 0ปรับปุ๊บก็ปรับอย่างนี้ใหม่ครับปุ๊บเห็นไหมครับ 14 145 แล้วก็กดเลข 5 เลยนะครับ ทีนี้145 เห็นไหมครับ 20 นะครับ 20 20 ถ้าจะเป็น 15 ก็ปรับในนี้ขึ้นเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆอ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะขึ้นไป 16 ก็ทำแบบนี้ครับ ให้กดเลข 9 นะครับ ทีนี้ กดเลข 9ปึ๊บ กดเลข 9 ให้หมุนขึ้นนะครับ หมุนขึ้น อันนี้มัน 14 อยู่เห็นไหมครับปึ๊บ เห็นไหมครับเป็น 5 เอากดเลข 9 ใหม่ครับ ปึ๊บ แล้วกดเลข 9 ก็ 16 168 ก็กดเลข 8 เลยครับ เลข 8 เลย 168 475 47 475 อันนี้มัน 470 นะครับ อย่างนี้เป็น 470 ถ้า 475 ก็ปรับ นับข้างบน เห็นไหมครับก็บันทึกได้เลยนะครับ ทีนี้ วิธีบันทึกช่อง Standard C150 มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ